เรียกร้องกันสนั่นค่ะสำหรับคู่จิ้นคู่ใหม่ของคณะหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง
ค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วแฟนคลับกำลังจับตามอง คู่คู่นี้เลย
ค่ะ
หลังจากที่มีการที่เออร้องเพลงคู่กันเลนนาเลนล้างแน่นั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้ว
แมน
เออเนี่ยแฟนคลับก็คือฟินไปเลยว่าอุ๊ยฉันเขินฉันแบบฟินมากฉันจับจิ้นเลยเดบอทำนองนี้คือเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
สำหรับอ่าสำหรับพี่อะไรสาวเนย
พี่ทอฟฟี่นะคะ แล้วก็พี่ปริมค่ะพี่น้องที่อยู่คณะหมอ่ลำเสียงวิหค
เออ ใช ค่ะ
เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจับตามองมากๆ เพราะว่าเอฟ
อืม
ซี หลายๆท่านนะคะการเรียกร้องให้แบบเออขนาดละครน่ะดารงดาราเขายังมีคู่จิ้นแล้วทำไมหมอลำจะมีคู่จิ้นไม่ได้ล่ะเขาบอกแบบนี้
ค่ะ เออ อืม แล้วคือ
ค่ะ
สัตอ่าร้องเพลงเนาะพี่น้องอยากให้เบิงแบบเคมีเข้ากันจังแบบเราฟินไปด้วยเนาะแบบเออเนี่ยแบบ
ใช่
เหมือนกับอ่าพระเอกนางเอกเนาะในการที่ว่าเออร้องเพลงในการแนมหน้ากันน้อยนึงเออนี่พี่น้องแต่ว่าเราขออนุญาตปิดเสียงไว้เนาะอ่าพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นช่วงนาทีที่ร้องเพลงกันอยู่นี่ค่ะ
แมน อ่าเป็นเพลงคู่มีการเล่นหูเล่นตาแล้วก็สุดท้ายก็จะมีการกอดกันนะคะพี่น้องเบิงอันนี้เป็นทางปีปีเป็นคนเอาลงเองค่ะพี่น้อง
อืม อ่า ค่ะ
ก็เบิงไปจะเข้าค่ะพี่น้องได้กระจบแล้ว
อืม
คือจิ้นมากๆแล้ว เอฟ ซี ก็แบบโอ้เห็นไหมล่ะมันคือแบบ
นี่พี่น้อง นี่
โมเมนต์หน้าเวทีนั่นแหละคนก็ต้องเข้าใจด้วยเป็นโมเมนต์หน้าเวทีเป็นการแสดงที่จิ้นมากๆพี่น้อง
ค่ะ อืมนี่แหละ แฟนคลับแต่ละคนก็อู้ยมาคอมเมนต์แบบแม่ชอบมากเลยลูกทำดีมากเลยลูกประมาณทำนองนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายสวยหล่อกันจังเลยค่ะเขินแล้วหนึ่งน่ารักมากโอ๊ยเป็นตาฮักคักเพื่อนว่านานทอฟฟี่คิดหยังนอกับนางเอกปิมกับน้องปิมอ่า เอฟซีหยอกนะคะ
เพิ่นหยอกค่ะเพิ่นหยอก
หยอกนะคะดูแล้วฟินใจฟูตามเลยค่ะชอบมากพระนางคู่นี้โอ้โห
อ่า
สุดยอดมากค่ะน้องทอฟฟี่พี่ปีมน่ารักมาก เอฟ ซี ทั้งคู่เป็นอีกคู่ที่เคมีลงตัวทอฟฟี่ and น้องปริมอ่าเห็นแล้วยิ้มตามเลยค่ะดารายังมีคู่จิ้นเลยหมอลำก็ต้องมีคู่จิ้นเหมือนกันค่ะตามยุคสมัยตามสมัยเออเพื่อนว่าเออสวยหล่อฟินไปสำหรับ
ค่ะ แม น
เอฟ ซี อย่างแม่แม่คู่จิ้นคู่ใหม่แห่งคณะหมอลำเสียงวิหคเพื่อนว่าป๊าดแฟนคลับก็คือแบบร้อยทั้งร้อยอะพูดเลยว่าเออเนี่ยปิมทอฟฟี่เป็นคู่จิ้นหน้าใหม่คู่จิ้นน้องใหม่เลยเพื่อนว่า
ค่ะก็คือเหมาะสมกับการที่จะเป็นแบบเหมาะสมกับการเป็นคู่จิ้นกันมากๆก็อยากให้พ่อแม่ก็
อืม
เออ ซอยเบิ่งแง่งกันไปนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆช็อตเนาะพี่น้องนี่อีกช็อตหนึ่งที่ว่าแสดงร่วมกันของทางพี่ปิมแล้วก็พี่ทอฟฟี่นะคะ
ค่ะ อ่า
พี่น้องก็คือแต่ละคนเนี่ย แต่ละครั้งที่มีการแสดงเคมีจะเข้ากันมากๆ
อืม
อืม อยู่น้ำกลุ่มปงกลุ่มปิดกลุ่มเปิดแน่ละพี่น้องที่เสียงวิหคได้มีการจัดขึ้นมาในช่วงปิดฤดูกาล
ค่ะ อืม ให้เราได้เห็นกันเนาะ ในแต่ละมุม
อ่า
แต่ละช่วง แต่ละ อ่า วินาทีนี่เองพี่น้อง เบิง
ค่ะ
เป็นยังไง ใครมีความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ ในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะนี่ แล้วทีนี้มาเปิดคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้บ้าง แฟนคลับก็คอมเมนต์เหมือนกันพี่น้องคะ เพราะว่าเป็นทางอ่าทอฟฟี่เอกดนัยนะคะพี่น้องคะ เป็นทั้งเพจเพิ่นเนาะ ได้เอาลงคือกันในช่วงวินาทีพี่น้องมึงจิล่ะ เนี่ย โอ้ย
เป็นการแสดงที่แบบจิ้นได้แบบฟินมากๆ เอฟ ซี ก็คือฟิน
ค่ะ
คลิปแรกเป็นทางพี่ปิมมาลง คลิปนี้เป็นทางพี่ทอฟฟี่เอาลงนะคะ
อืม
พี่น้องในเพจของแต่ละคน
ค่ะ ใช
อ่า ก็ไปดูได้คลิปเต็มคลิปที่มีเสียงถ้าอยากรับความจิ้นเต็มอรรถรส
่ อืมค่ะบางคนบอกว่าทำไมฉันหุบยิ้มไม่ได้
ค่ะ
ฟินมาก
ค่ะ
ป๊าดคือหล่อแท้ครูสาวสมกันคัก น่ารักทั้งคู่เลยครับ เนี่ย พี่ปิมก็มาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า ขอบพระคุณทุกๆคนทุกกำลังใจนะคะ เนี่ยพี่น้องคะสวยหล่อมากค่ะ โอ้โห มีออร่ามาก คู่นี้เหมาะสมกันดีมากเลยค่ะ น่ารักทั้งสองเลย โอ้โห สวยหล่อเสียงดีทั้งคู่นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห ชอบมาก เสียงดีจริงๆ คู่นี้ เยอะแยะมากมาย
เพื่อนเอิญเป็นค
เอู อ
อ่า เป็นคู่จิ้นแบบมาด้วยกันสอง ถ้ามีทอฟฟี่ก็ต้องมีปิมแล้วแหละต่อไปในเสียงวิหค
ใช
เพราะว่า
่
ปกติอาจจะบ่ได้มาแบบนี้ อันนี้เป็นกลุ่มเนาะ กลุ่มกลุ่มโปงกลุ่มปิด
ค่ะ
กลุ่มเปิดเพิ่นแสดงเพิ่นจัดชงจัดฉากขึ้นมา ก็รอดูว่าฤดูกาลที่ห้าเนี่ยบอสจะจัดให้ร้องเพลงคู่กันไหม
แมน อ่า จะเป็นอย่างไรให้เราได้เห็นกันเนาะเพราะว่า
อ่า ค่ะพี่น้อง
อ่า เหมือนกับว่า อ่า ทางบุคลากรก็เฮ็ดเต็มที่ทุกๆคนนั่นแหละพี่น้องคะ
แมนค่ะ
ก็ลองไปติดตาม ลองให้กำลังใจเบิ่ง อ่า แบบว่า เออ ฉันติดตามบุคคลนี้อยู่นะ ก็ลองไปเปิดใจติดตามอีกคนหนึ่งดู อะไรทำนองนี้
แมนค่ะเฮากะเนี่ยสุดท้ายเนาะ
อืม
ก่อนเฮาสิจากไปนะคะก่อนสิจบคลิปนี้กะ
อืม
ขอฝากนะคะ ฝากติดตามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า
ค่ะ
Facebook ของทั้งสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าน่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของพี่ท็อฟฟี่นะคะ ก็คือ่
ใช
เอกดนัยอ่าพี่น้องนี่เป็น
อืม
อันนี้คือ Facebook สามารถไปติดตามได้นะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็พากันไปติดตามได้บ่ว่าสิเป็น เออ ความหลงความรอของเพิ่น แล้วก็ล่าสุดก็เห็นออกมาขอบพระคุณนะคะ บ้านฮักทอฟฟี่เอกดนัยที่แบบเป็นบ้านฮักที่ไม่ใหญ่มากแต่อบอุ่นมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้ผมไม่น้อยเลยมันมีค่ามาก ขอบคุณ พี่พิมพ์ที่เป็นตัวแทนของบ้านนะ เป็นบ้านฮักเนาะพี่น้องที่เนี่ยบ่ว่าสิให้มื้อคืนอันบ่แม่นมื้อคืนค่ะพี่น้องขออภัย เนี่ยที่ว่าเป็นรูปภาพอ่าเป็นกลุ่มแล้วก็มีเนี่ยพี่น้องเครื่องหัวเครื่องหยังเพิ่นก็เอามาให้โอ้แม่ทอฟฟี่บ้านน้อยเอกดนัยนาฬิกงนาฬิกาพี่น้องโอ้ยตาสะออนนำเพิ่น
อืม ใช
เอ่อก็ฝากติดตามนำแล้วก็ที่เฮาบอกว่าหันก็เป็นเพจทอฟฟี่
ค่ะ
นะเอกดนัยเสียงวิหคนะคะพี่น้องก็ไปติดตามกันได้เนี่ย อันนี้เป็นเพจนะคะทอฟฟี่เอกดนัยแฟนเพจเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเพจของเพื่อนเองนะคะเป็นเพจที่บ่เป็น
อืม
Facebook นะคะพี่น้องแล้วก็มีของพี่ปิม
ค่ะ
อืม
อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดเพจให้ดูก็แล้วกันสำหรับอืมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะแบบเออเนี่ย
ของพี่ปิมอ่า
ใครๆก็รู้จักละเนาะนางเอกพิมพ์เสียงวิหคเนาะ
แมนค่ะ
เนี่ยพี่น้องคะ
ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ จะได้แบบเห็นความน่ารักความฟินของทั้งสองคน โดยที่แบบไม่ต้องไปค้นหาให้มันเด้งขึ้น
อืม ใช
เนี่ย่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นปิมเสียงวิหคแฟนเพจนะคะ ไปติดตาม
ใช่ค่ะ นี่เลยพี่น้องค่ะ
อ่าโปรไฟล์สีส้มๆนี้นะคะ
ก็อัปเดตเรื่อยๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อืมในเรื่องราวแต่ละเรื่องที่ได้ทำการแสดงทำการอ่ากิจวัตรประจำวันของนางเอกอืม
เฮ็ดโคงเฮ็ดคลิป อ่า
ค่ะนี่แหละสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวข่าวเรื่องราวเพียงเท่านี้ กลับไปหาติดตามเบิ้งพี่น้องค่ะเชื่อว่าไม่ผิดหวังหรอก มีแบบมีหลากหลายนะคะ
ค่ะ มีหลายโมเมนต์ให้ดูนะคะบ่ว่าสิแสดงนำผู้ใดก็ตามแต่นะคะ
อื ม
โมเมนต์ของพี่ปิมพี่ทอฟฟี่นี่คือเลิศมากๆค่ะ
แมน นี่ค่ะ
อื
เป็นคู่ที่น่ารักพี่น้องคะช่วงนี้คือเราทั้งร้อยอะเนาะแฟนคลับบอกว่าเรียกร้องกันเข้ามาแหละ
ม ค่ะ
อยากจะมีอีกครั้งหนึ่งอยากจะให้ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ติดตามไปเรื่อยพี่น้องเนี่ย
อ่า เพิ่นก็ให้ฉายาใหม่แล้วล่ะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เสียงวิหคเลยนะคะก็
อืม
อยากให้เป็นจั่งซั้นให้พี่น้องแฮ่งจิ้นแฮ่งโอ๊ยมีแต่คนฮัก
แมน
ฮักคูณสองไปเลย
ใช่ แล้วก็เหมือนกับว่าในเรื่องงานเรื่องของอะไรก็แบบเอออาจจะดังเปรียงปังเออปัง
ค่ะ ปังปังปังเป็นคู่ไปเลย อันนี้เราก็บ่รู้ว่าอนาคตสิเกิดหยังขึ้นเนาะ
อืม
จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็วิเคราะห์ช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ